สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี๊ยวหมูน้ำตราซีพี ขนมในเครือคลาวบี้
คราวนี้พาข้ามแม่น้ำโขงเลยออกไปเกือบจะทะลุอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรนั่นก็คือพาไปที่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
การเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครั้งนี้มาเริ่มต้นกันที่เมืองดานังครับ ดานังตั้งอยู่บนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำฮาน เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ เติบโตขึ้นจากหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ สู่การเป็นเมืองท่าสำคัญ เพราะหลังจากแม่น้ำทูบอนในฮอยอัน เมืองท่าแห่งเดิมเริ่มตื้นเขิน ดานังจึงถูกเลือกให้เป็นเมืองท่าแทน มาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 ทำให้มีการขนส่งติดต่อค้าขาย และเกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว จนได้กลายมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของเวียดนามกลางในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นเมืองธุรกิจที่มีบรรยากาศคึกคัก เมืองดานังก็ยังมีภูมิประเทศที่สวยงาม ทั้งแม่น้ำ ขุนเขา หาดทราย ชายทะเล จนกลายเป็นเมืองตากอากาศชั้นดี ที่เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจของผู้คนที่หลงไหลในธรรมชาติ ชอบความสะดวกสบาย และรักความทันสมัยด้วยเช่นกัน จากเมืองดานังเราเดินทางต่อไปเมืองเว อดีตราชธานีของเวียดนาม ตามแนวเส้นทางหมายเลข1แล่นรถทะลุช่องเขาผ่านอุโมงค์ไห่เฟิน ซึ่งมีความยาว 6.28 กิโลเมตร ถือเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมทีการเดินทางระหว่างเมืองเวและดานัง ต้องข้ามภูเขาไปตามถนนซึ่งมีระยะทาง 20.45 กิโลเมตร ในขณะที่เส้นทางลอดอุโมงค์นี้มีระยะทางเพียง 12 กิโลเมตร จึงช่วยย่นเวลาและระยะทางระหว่างสองเมืองได้เกือบ 20 กิโลเมตรเลยทีเดียว มาถึงเมืองเวเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งมีโบราณสถานปรากฏให้เห็นเป็นร่องรอยความรุ่งเรืองและคราบสงคราม ตลอด 20 ปีที่ถูกโจมตีอย่างหนักในช่วงสงครามเวียดนาม ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์อันสำคัญของเวียดนามครับ เพลิดเพลินกับการเดินทางแล้ว พี่ไอน์สไตน์ก็ไม่ลืมหาคำถามมาฝากน้องๆครับ นั่นก็คือขวดน้ำสีเหลืองๆที่วางเรียงรายอยู่สองข้างทาง จากเมืองเวไปเมืองดานัง มีใครสังเกตกันบ้างหรือเปล่าครับ น้องๆ ลองทายสิครับว่าสิ่งนี้คืออะไร
ได้เวลามาคิดกันแล้วละครับ ขวดสีเหลืองๆขวดเล็ก ขวดใหญ่ มันคืออะไร คิดครับ อะไรดีเอ่ย
ไกลก็ไกล
มาดูกันที่ทีมสีน้ำเงินก่อนเลยครับ
คิดว่ามันเป็นน้ำมันค่ะ คิดว่าเป็นชาค่ะ
ชาเหรอ
ใช่
อ่ะ มาพี่แพรบ้าง
ปัสสาวะของสัตว์ค่ะ
ปัสสาวะสัตว์ จริงเหรอ
เอามาดมหรือไง
ไม่ นี่หนูลองคิดดูแบบอะไรที่มันต่าง มันน่าจะเป็นปัสสาวะสัตว์ที่เขาขายเพื่อเอาไปใช้ในด้าน เกษตร
อ้าว
ไป
พี่รอนบ้าง
บ้านเมืองเรา
ระยะทางในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนขับรถอาจจะง่วงครับก็เลยมีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังแบบท้องถิ่นของเวียดนาม ในขวดนี้อาจจะเป็นสมุนไพรครับต่างๆที่แบบว่าเป็นของพื้นเมืองที่ทำออกมาเป็นน้ำขายครับผม
มาลองฟังดาราเคียวเราบ้างดีกว่าว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรข้อ A ครับสมจิต
ครับน้องๆครับอยากจะบอกครับว่าสิ่งที่น้องเห็นเนี่ยก็คือหัวเชื้อน้ำมันรถยนต์เอง เพราะอะไรทราบไหมครับเพราะว่าเมืองเนี่ยเป็นศูนย์กลางผลิตน้ำมันหัวเชื้อรถยนต์ที่เวียดนามกลางเพื่อจะส่งให้ที่เมืองเฮเมืองฮอยอันแล้วก็เมืองดานัง
ขอดูหน่อย
ของจริงนี่ไปเอามาเลยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเอ่ย
นี่ หัวเชื้อน้ำมันรถอย่างดี เห็นคนเล็กใช่ไหมครับอันนี้เติมรถยนต์เลยน้ำมันหัวเชื้ออย่างดีเติมแค่นี้ใช่ไหมครับน้ำมันเก่ามาอยู่แล้วทำให้รถต้องวิ่งไปได้อีกไกลเลย
ไปที่ข้อ B อองตวนครับ
ครับผมมันคือยาวิเศษ
ยาวิเศษ
ยาวิเศษครับผมใช้ทำได้ หลายอย่างนะ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ใช้ทานวดแก้ปวดเมื่อย
เคล็ดขัดยอก
นะครับผมแล้วก็ใช้ รักษาแผลเวลามีแผลเช็ดมีด
ยาครอบจักรวาล
มีดบาดทาเลย
ทาเลย
หกล้มบวมม่วงคล้ำทาเลย
ขวดก็ไม่ได้ใหญ่มากฉะนั้นผมว่ามันน่าจะใช่
เอาละสิ
ถ้าปวดหัวก็คือเอามาทา ถ้าปวดท้อง
เอามากิน
เอามากิน
กินด้วยทาด้วย
จะเลินแล้วครับผม
อ้าวถ้าไม่ใช่พี่ตั๊กว่าอะไร
ของคุณอะไรครับคุณตั๊ก
ของผมเลยนะครับผมจริงๆแล้วนะครับมันคือเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพครับ อย่าลืมนะครับว่าทั้งเส้นเนี้ยมีขายกันเลยคือมีขายทุกเส้นทางเลยนะครับผม
คล้ายๆเครื่องดื่มเกลือแร่อย่างนี้ป่ะพี่
ถูกต้องฮะแต่ว่าคือมันคือสมุนไพรโอท็อปท้องถิ่นของเขา นี่ครับ ใช่ฮะ โทษฮะหยิบผิดขวดครับผม
ว่าอยู่แล้ว
นี่ครับ นี่ แบบนี้นะครับน้องๆก็หมายความว่าถ้าเกิดเราเหนื่อยล้าขับรถไปเหนื่อยล้าปั๊บ
เป็นไง
แวะข้างทางซื้อดื่มสดชื่น
ข้อ C ครับเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพข้อ B อองตวนบอกว่าอย่าไปคิดมากมันคือยาวิเศษส่วนข้อ A ครับ พี่สมจิตบอกว่ามันคือ
น้ำมันหัวเชื้อรถยนต์
เอาล่ะสิครับแตกต่างกันเลยนะฮะแตกต่างจริงๆนะครับจะ A จะ B จะ C คิดดีๆแล้ว กดครับ
เฮ้ย
นี่ ไม่รู้คนไหน ขอขอบคุณมากกับคนที่เลือกผม
อองตวนครับ มีคนเลือกคุณ อยู่ในสีน้ำเงิน
ไม่รู้เพราะว่าความสงสารหรือเพราะอะไรไม่ทราบแต่ดีใจ
ถามหน่อยนะ
คนไหนฮะ
สีน้ำเงินใครครับที่เลือกพี่อองตวนครับ
อ๋อ
ทำไมเลือกองตวน
ทำไมคะ
คิดว่ามันมีความเป็นไปได้ค่ะ
แท้จริงแล้ว สิ่งนั้น คือ
A
C C C C
A
C
B A
C
A B A B
C D ข้อ
B
ข้อ B ครับยาวิเศษ
น้ำสีเหลืองใส่ในขวดที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นคือ น้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากใบยูคาลิปตัสครับน้องๆ การผลิตน้ำมันยูคาลิปตัสของชาวบ้านในชุมชนแถบนี้ทำกันมานานหลายสิบปี กรรมวิธีก็ยังคงเป็นแบบดั้งเดิม ตามวิถีภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยจะนำใบไปผ่านกรรมวิธีการหมัก แล้วนำไปต้ม สกัดออกมาเป็นน้ำมัน ปัจจุบันได้มีการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ โดยการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ทันสมัย ส่งจำหน่ายไปยังเมืองต่างๆ ทั่วเวียดนาม ส่วนเรื่องสรรพคุณนั้นพี่ไอน์สไตน์ขอคารวะเลยล่ะครับน้องๆ เพราะน้ำมันยูคาลิปตัสของที่นี่สามารถรักษาได้สารพัดอาการ ไม่ว่าจะใช้ทา ถู นวด แก้เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ ปวดเมื่อยตามร่างกาย ใช้ทารักษาบาดแผล หรือทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อย จะเอามาสูดดมหรือผสมน้ำอาบ ก็รักษาอาการหวัดได้ ไม่เพียงเท่านั้น ยังสามารถนำมากินในปริมาณน้อยๆ ก็ช่วยรักษาอาการปวดท้องได้อีกด้วย น้ำมันยูคาลิปตัสจึงเป็นผลิตภัณฑ์เลื่องชื่อของชุมชนนี้เลยล่ะครับ
และนี่คือของจริงนะฮะ ที่ทางทีมงานเรา
ครับ
พี่ไอน์สไตน์นำกลับมาฝาก เดี๋ยวส่งมาให้ดูกัน แต่ต้องเรียนถามดรปิติกันหน่อยดีกว่า หลายคนอึ้งแล้วก็ทึ่งอยู่
ใช่ครับ
น้ำมันยูคาลิปตัส ทั้งทาทั้งกิน เอ๊ะมันจะคล้ายกับน้ำมันมะพร้าวบ้านเราหรือเปล่าครับ
โอเคครับ คือจริงๆ มันเริ่มจากเมื่อกี้นี้ในวิทยาบอกแล้วว่าภูเขาในนี้เรียกว่าไหเหวิน
ครับ
ไหเหวินนี่จริงๆแปลว่าสูงเทียมเมฆครับ เพราะฉะนั้นในอดีตเนี่ย ด้วยความสูงขนาดนั้นเนี่ยเวียดนามก็เลยโดนกั้นเป็น 2 ประเทศมาโดยตลอดคืออาณาจักรเวียดนามเหนือกับจากเวียดนามใต้เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปมาหาสู่ระหว่างกันได้ และด้วยความสูงขนาดนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ต้นยูคาลิปตัสที่ขึ้นอยู่ในบริเวณนั้นน่ะเป็นคนละสายพันธุ์กับที่เราปลูกทำกระดาษในเมืองไทย แต่ต้นยูคาลิปตัสตัวนั้นเป็นพวกเดียวกับที่อยู่ที่ออสเตรเลีย ก็คือเอามาสกัดน้ำมันนะครับอย่างน้ำมันที่เห็นมี 2 สีเนี่ย
นี่นะฮะ
เวลาสกัดรอบแรกเนี่ยได้สีเหลือง
ครับ
เพราะฉะนั้นขูดสีเหลืองจะแพงกว่านะครับแล้วก็น้ำมันที่เหลือกากจากรอบแรกเอามาต้มสกัดใหม่เนี่ยจะได้สีใสๆนะครับนอกจากสรรพคุณที่เขาบอกแล้วเขาบอกผสมน้ำเช็ดพื้นกันแมลงกันปลวกได้ด้วย
ฮะ
ยาวิเศษ
โอ้นี่ครอบจักรวาลจริงๆ
ครอบจักรวาลจริงๆ
แล้วตอนนี้ทั้งสองทีมคะแนน บวกกันแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะ เสมอกัน 16-16 ครับ โอ้ นี่เรามาดูกันนะฮะ และระหว่างที่ดูนะครับตัวยาวิเศษจากเวียดนาม เราจะพาน้องๆไปสนุกกันต่อครับกับข้อสุดท้ายไปต่อกันที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับ
ถึงแล้วครับพระธาตุอินแขวนหรือใจติโย มีตำนานเล่าขานต่อๆมาอีกว่า ในอดีตนั้นหินก้อนนี้ลอยอยู่สูงจากพื้นหน้าผาอย่างเห็นได้ชัด สูงจนสัตว์ชนิดหนึ่งสามารถเดินลอดผ่านได้
กระต่ายนี่แหละครับผมเป็นสัตว์ชนิดแรก
ไก่
ไก่
เป็นงูที่ฤาษีเลี้ยงเอาไว้ เป็นงูที่ศักดิ์สิทธิ์มาก